กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง GAGA X ทู นะครับ วันนี้ผมก็จะมาสอนลง mod รถนะครับ แบบมี ที เอ็กซ์ ดี นะครับ ขั้นตอนแรกเลยนะครับ ให้ทุกคนดาวน์โหลด สาม แอปนี้มานะครับ อ่า อ่า ถ้าใครยังไม่มีก็สามารถดาวน์โหลดได้ที่ลิงก์ใต้คลิปผมนะครับ อืม ขั้นตอนต่อมาให้เราเข้าแอปสีเขียวเลยนะครับ อ่า พอเข้าเสร็จปุ๊บให้เราหา mod รถที่เรา จะลงนะครับ อ่า อย่างเช่นของผมอยู่ในไฟล์ตัวนี้นะครับ กดเข้าไป กดเข้าไปนะครับ อ่า พอเราเจอ mod อ่า mod รถที่เราต้องการจะลงก็กดไปหนึ่งทีนะครับ กดไปหนึ่งที แล้วก็กดแตกไฟล์ไปเลยนะครับ เช่นของผมมีไฟล์อยู่แล้วก็กดเข้าไปนะครับ นี่นะครับ แล้วให้เรามาเปลี่ยน อ่า ให้เรามาใส่ชื่อรถตรงนี้นะครับ นี่กดค้างไปเลย เราก็กดตรงนี้ไปนะครับ แล้วก็เปลี่ยนชื่อรถที่เราต้องการจะใส่นะครับ เราก็เปลี่ยนไปเลย พอเปลี่ยนเสร็จปุ๊บให้เราเข้าแอป GTA img Tool นะครับ แล้วก็กดเปิดไป ให้เราหา Android นะครับ แล้วก็ Data นะครับ แล้วก็หาคำว่า com dot rockstar game แล้วกดไปที่อันที่สองนะครับ แล้วก็ TXD เนี่ยนะครับ แล้วก็กด GTA img นะครับ นี่ตรงนี้นะครับ อ่า พอเสร็จปุ๊บเราให้เราใส่ชื่อรถที่เราต้องการจะลงนั่นเอง พอเราเจอแล้วนะครับ ให้เรากดค้างไปที่ อ่า ตรงชื่อ นะครับ ก็ ก็กดเข้าไปอันที่สองนะครับ พอเข้ามาเสร็จปุ๊บให้เรากดตรงนี้ไป อ่า จนมาถึงหน้านี้ครับ ให้เราหาไฟล์ที่เราแตกไฟล์ไว้นะครับ อย่างเช่นตรงนี้นะครับ เรากดเข้าไปที่ไฟล์ เราเจอชื่อรถเสร็จปุ๊บเรากดไปเลย อ่า รอสักครู่นะครับ อ่า พอลงเสร็จปุ๊บให้เรากดออกแอปมาเลย แล้วก็เข้าแอป TXD ทู นะครับ พอเข้ามาเสร็จปุ๊บให้เรากดรูปไฟล์ด้านล่างขวามือนะครับ อ่า พอมาหน้านี้เสร็จปุ๊บให้เราหาคำว่า Android นะครับ แล้วก็ Data ก็เหมือนเดิมครับ อ่า com dot rockstar game ก็อันที่สอง แล้วก็นี่นะครับ แล้วก็ จี ที เอ สาม ก็ติ๊กถูกไป แล้วกดไปเลยนะครับ ก็รอสักครู่นะครับ อ่า พอมาเสร็จปุ๊บให้เรากดรูปบวกด้านล่างขวามือเหมือนเดิมครับ แล้วก็กดรูปภาพนะครับ มันจะเป็นรูปภาพแบบนี้นะครับ ก็กดอันที่สองไปนะครับ อ่า อ่า ขั้นตอนต่อมานะครับ ให้เราหาไฟล์ ที่เราแตกไฟล์ไว้นะครับ อ่า ของผมอยู่ นี่นะครับ พอเราเจอเสร็จปุ๊บเรากดเข้าไปเลย อ่า ถ้าของใครมีไฟล์เดียวก็ อ่า ลงไฟล์เดียวนะครับ อย่างเช่นของผมมีสองไฟล์ก็ ก็ลงสองไฟล์นะครับ กดเข้าไปที่ไฟล์ แล้วกดที่ตรงนี้นะครับ แล้วกดติ๊กถูกไป แล้วกดอันที่สองนะครับ ก็ก็โอเคไปนะครับ ก็รอให้มันโหลดจนเสร็จนะครับ อ่า แล้วก็ลงอีกไฟล์หนึ่ง แล้วก็สามารถเข้าเกมเพื่อเล่นได้เลยนะครับ ก็ของผมก็จะตัดไปตอนที่ผมอยู่ในเกมเลยนะครับ อ่า ตอนนี้เราก็เข้ามาอยู่ภายในเกมแล้วครับ อืม มอดรถที่เราลงมาก็จะประมาณนี้เลยนะครับ ก็สามารถเอาไปลงกันได้นะครับ ก็เท่ๆแบบนี้เลยนะครับ ลงได้ทั้งออนไลน์และออฟไลน์นะครับ อืม ก็คลิปนี้ก็จะประมาณนี้แหละครับ ก็คลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้นะครับ อืม แล้วเจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับผม